อยู่ในแท็กซี่ว่าที่แท็กซี่อนาคตนะครับของ Toyota นะ โคตรกว้างนะครับข้างใน เบาะก็อย่างนุ่มเลยอะ นั่งสบายมาก ตรงนี้ก็จะมีแอร์ด้วย ดูดิขนาดผมสูง 180 นะ หัวนี่คือเหลือแบบ สบายเลยอะ หัวเหลือแบบ headroom กระจายเลยครับ <laughs> เหลือเยอะมาก ยื่นมือออกไปยังไม่ถึงเบาะเลยอะ แล้วก็ตรงนี้มีที่จับ แล้วก็มีตัวช่อง USB ไว้ชาร์จแบต legroom ก็โหสบายมากนะครับ ตรงนี้จะมีที่วางเวลาเรา ให้เงินคนขับเราก็วางตรงนี้ได้ ครับ ข้างหลังก็จะมีที่เก็บของด้วยนะ ส่วนข้างบนก็จะมีพวกไฟนะครับ เป็นไฟเก๋งที่แบบสว่างอลังการมาก แล้วก็มีตัวปรับแอร์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่อง seat ในเมืองหนาวอะไรอย่างนี้ ดูนะครับ ศาสดานะครับ <laughs> สองฝั่ง ให้มาแบบนี้เลยนะ โหนได้ โอ้โห คือเห็นแล้วอยากใช้บริการเลยนะครับ ก็รอว่าเมื่อไหร่ เขาจะเอาเข้ามา ให้ใช้บริการเนาะดูกันต่อไปครับ